สวัสดีค่ะ มาอัปเดตนะคะ อันนี้ผ่านมาประมาณ หนึ่งวีคได้นะคะ หรือหนึ่งสัปดาห์นั่นเองนะคะ วันนั้นที่ดี้กรีด กรีดแล้วแล้วดี้ก็ใช้เชือกฟางนะคะ มัดเพื่อช่วยพยุง เดี๋ยวนะ ไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ มาวันนี้ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมาแล้วนะคะ เห็นไหมเอ่ย เห็นไหมนี่ยอดใหม่ที่แทงขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะมาตัด ด้วยความที่มือเดียวเดี๋ยวนะคะ สักครู่นะคะ ใช้กรรไกรแล้วกันเนาะคือจริงๆควรจะตั้งกระขาตั้งกล้องเนาะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไม่ถนัดอะโอเค โอเค นะคะ ยอดใหม่แทงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะกรีดตรงนี้นะ กรีดตรงนี้ออกนะคะ ดีก็จะกรีดตรงนี้ แล้วก็กรีดตรงนี้นะคะ เนี้ย มือบังใช่ไหม นี่ค่ะ กรีดตรงนี้นะคะ กรีดกาบตรงนี้นะ แล้วก็กรีดกาบตรงนี้ ตรงนี้เพื่อให้ยอดตรงนี้ได้แทงขึ้นมานะคะ โอเค เดี๋ยวขอกรีดก่อน เดี๋ยวมาถ่ายต่อค่ะ โอเคค่ะ อันนี้คือกรีดแล้วนะคะ เห็นไหม กรีดแล้วนะ กรีดแล้วนะคะ ทีนี้มันก็จะสุ่มเสี่ยงมาก ถ้า ถ้าเราไม่มีอะไรช่วยพยุงในส่วนของยอดนะ ก็จะใช้เชือกฟาง มัดเพื่อช่วยพยุงในส่วนของยอดนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ดี้ใช้เชือกฟางรัดมัดช่วยแล้วนะคะ ก็คือจะช่วยพยุงในส่วนของยอดนะ ไว้มาอัปเดตใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายไปแล้วค่ะ ยังไงฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ยังอัพเรื่อยๆนะ โอเค สวัสดีค่ะ